ของเล่นของเล่นของหยาง
เละเลยบ้าน
อ่ะไม่เล่นแล้วเหรอ ไม่ได้แม่เล่นอยู่แล้วผมชอบไม่ลื่นว้าย ตรงนี้มันเปิดอ้ายหยางก่อนสนุก ลากมานี่ลากมานี่ลูกเอ้ยโอ้ยจันบินลองเขี่ยมาดิ เขี่ยมังนี่บ้านเลย พาไปเดินแล้วค่ะลื่นลากมานี่ดิ ให้ลื่น เห็นมานี่เอามานี่ลูกเอามาอย่างเอามานี่จันทราเร็วๆโอ้โห ของเล่น
เละเลย
บ้านคักไม่เป็นไรหยางบอกขอให้หยางหายร้อนพอ โอ้โหหมาฝรั่งอันเนี้ย ชอบน้ำแข็ง
เละแล้ว
ใช้เวลาทำตั้งนานเองเล่นแป๊บเดียวให้คุณแม่อย่าบ่นใช่ไหมมันมีความสุข
โอ้โห กินเป็นก้อนนะ หยางลองที่ มันเบบี้แล้วกันเนี่ย
เออลากมาหาแม่มา กินหน้าพัดลมด้วยมัน
โอ้โหมากินอะไรตรงนี้ล่ะปลั๊กไฟ
ทำไม ปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟ
เล่นเล่นเล่นโอ้สนุกนั่นสนุก เพลิดเพลิน นะคะมาเล่นนี้มา ความสุขของผม หมดก้อนแล้ว หมดก้อนแล้วบ๊ายบายกัน เดี๋ยวจะน้ำมาลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้ใหม่ มันถึงทำให้ใหม่